อ่ะนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมโอ๊ตท่าอิฐนะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง SEA Games สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็เกมนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในช่วงเกมสายฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นในช่วงรอบชิงด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นแผ่นที่สองนะครับผมสำหรับเกมของอาจารย์หนูเทพนะครับผมที่ได้มาปะทะกับทางอินโดนีเซียนะครับผมระดับ ไอ เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับผมก็แผ่นแรกนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมไปกดดูกันก่อนได้นะครับสุดมันเลยจริงๆนะครับอาจารย์หนูเทพได้ตีไปนะครับก็เป็นฝั่งของสีขาวนะครับอาจารย์หนูเทพได้เดินก่อนนะครับรอบนี้อาจารย์หนูเทพนะครับผมก็ได้เป็นฝ่ายสีแดงบ้างครับผมก็คือเดินที่หลังนั่นเองนะฮะอ่ะนะครับเกมจะเป็นไงครับเดี๋ยวไปเตรียมรับชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณนะครับทางช่อง ThaiChess TV นะครับผมที่ได้ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับก็เป็นฝั่งของทางอินโดนะครับเปิดมาก่อนครับในลักษณะเหมือนจะเป็นไม้ยงขวาครับอาจารย์หนูเทพครับเปิดเบี้ยอัตโนมัติครับในตำแหน่งนี้ครับแล้วม้าขึ้นมาแล้วอาจารย์หนูเทพโอ้ใช้โคนครับในตำแหน่งนี้ฮะแล้วเปิดอือหือนะฮะเหมือนจะเป็นม้ามังกรอีกแล้วครับหรือจะเปิดเป็นเม็ดซ้ายฮะเดี๋ยวต้องไปดูครับอาจารย์หนูเทพก็รับด้วยเบี้ยอีกเช่นกันครับเรียกได้ว่าในเรื่องของโครงสร้างครับไม่พลาดเลยนะครับในฝั่งของอาจารย์หนูเทพครับทางอินโดมาจริงๆครับเนี่ยฮะชอบมากครับในส่วนของฝั่งทีมของทางอินโดนีเซียครับก็จะค่อนข้างนิยมเปิดเม็ดนะครับขึ้นมาเป็นตระกูลเม็ดซ้ายนะฮะอ่านะครับน่าจะเป็นแบบว่าโดน train มาประมาณนี้นั่นเองครับอาจารย์หนูเทพก็ขึ้นปกติครับมาตรฐานนะครับขึ้นม้าขึ้นไปครับแล้วมาแล้วฮะโอ้โหจะเป็นไม้ยงขวาเม็ดซ้ายหรือเปล่าครับรูปแปลกๆไม่ค่อยได้เห็นครับสำหรับรูปทรงแบบนี้ครับอาจารย์หนูเทพแตะเรือทันทีครับในตำแหน่งนี้ฮะอ่าแล้วเราขึ้นโคนมาครับแล้วก็ขึ้นม้าเป็นม้าเทียมครับอาจารย์หนูเทพเหมือนจะเล่นโครงสร้างครับพอเวลาเห็นเม็ดซ้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าอนาคตก็มีปูเบี้ยริมด้วยนะฮะโอ้แล้วปูเลยนะครับผมทันทีครับในตำแหน่งนี้อ่านะครับเพราะว่าไม่ได้มีไม่ได้มีตำแหน่งแบบเอาม้ามาจับมาอะไรด้วยนะครับผมไม่มีแต้มนั้นด้วยนะฮะเพราะว่าปูในตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยคือพร้อมแทงแล้วถ้าแทงขึ้นมานี่คือมีการกินนอกในกันแน่นอนนะฮะขึ้นขุนครับอาจารย์หนูเทพลุยครับโอ้นะครับผมแล้วเนี่ยให้สูงไปเลยครับแล้วถอนเม็ดกลับลงไปครับแล้วก็ขึ้นโคนขึ้นมาครับฝั่งนู้นเปิดเบี้ยคู่ขึ้นมาแล้วนะครับเหมือนจะวนเม็ดขึ้นมาอีกฝั่งแทนครับอาจารย์หนูเทพยันเบี้ยไว้ครับแล้วขึ้นเม็ดมาครับในขณะนี้ขึ้นโคนครับอาจารย์หนูเทพนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะไม้โยงขวานะครับที่ไปโดนนะครับผมเบี้ยสูงที่ริมครับแล้วก็แน่นอนว่าโคนจะช้านิดนึงครับในฝั่งของทางอินโดครับอาจารย์หนูเทพก็เลือกเป็นม้าเทียมนะครับคนในผลนะครับในตำแหน่งนี้นั่นเองครับโอ้โหแล้วเปิดปีกอินทรีครับโอ้โหเนี่ยฮะเน้นตัวใหญ่จริงๆครับอาจารย์หนูเทพบอกได้เลยนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับโครงสร้างไม่สนก็กินตัดอย่างเดียวนะฮะในตำแหน่งนี้ครับ ทางอินโดนะครับค่อนข้างที่จะเล่นตัวใหญ่ครับ จะไม่ค่อยเน้นโครงสร้างเท่าไหร่แล้วดูฮะระเบิดทิ้งเหมือนกันครับในฝั่งของอาจารย์หนูเทพครับ คือถ้ายันเข้าไปน่าจะไปกันไม่ได้ครับเนี่ยครับแล้วตำแหน่งนี้ขู่แทงสูงเลยครับเอาแล้วครับตอนนี้อันตรายครับยังไงฮะ กินตัดเลยครับเนี่ยครับไม่สนใจเลยครับโครงสร้างเห็นไหมฮะเตรียมเอาโคนไหลอย่างเดียวเลยครับ อ่าคือเล่นแบบเอาตัวใหญ่เข้าทำล้วนๆครับแล้วอาจารย์หนูเทพกินเข้าไปครับในตำแหน่งนี้ขึ้นเม็ดครับขู่ท้าให้แทงเลยฮะ ท้าให้แทงเลยครับเพราะว่าในฝั่งของทางอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างม้วนตัวเก่งแล้วครับน่าจะเตรียมม้วนโคนนะครับขึ้นมายืนแล้วก็ม้าเข้ารูนี้ครับก็จะไปได้แน่นอนครับทั้งกระดานนะฮะถึงจะไปเสียสูงสองตัวนะครับผมแต่เดี๋ยวต้องไปดูครับอาจารย์หนูเทพบอกยังครับยังไม่แทงฮะสกัดม้าไว้ก่อนแล้วกันนะครับในตำแหน่งนี้ครับเพราะว่าถ้ากินเข้ามาเนี่ยอาจารย์หนูเทพก็ได้พุ่งเหมือนกันครับเนี่ยฮะคือก็ได้พุ่งเข้าไปเล่นกลางกระดานเหมือนกันครับแล้วแน่นอนว่าตัวขยายดีกว่าด้วยนะฮะน่าจะเร็วกว่าโคนตัวนี้ด้วยซ้ำไปครับ แล้วตำแหน่งนี้เอาเรือกดนะครับอาจารย์หนูเทพขึ้นม้าครับหลบขุนเปิดอาจารย์หนูเทพหลบครับโอ้โหแล้วเต็มรูปแล้วครับของอาจารย์หนูเทพครับในตำแหน่งนี้ โอ้นะครับผมคือมีการปรับม้าให้มายืนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับผมมามาเล็งนะครับผมในช่วงกลางกระดานครับเนี่ยฮะแล้วม้าซ้อนม้าแบบนี้น่าจะเป็นรูปซ้อมมาเลยนะนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างเห็นบ่อยครับสำหรับทางทีมชาตินะที่เล่นกันครับอันนี้ต้องแอบศึกษาไปนิดนึงครับสำหรับม้าซ้อนม้าแบบนี้นะฮะ แล้วเนี่ยครับม้วนมาจริงๆครับในฝั่งทางอินโดครับอาจารย์หนูเทพเปิดริมครับ อ่าคือพยายามทำลายเหมือนกันครับในในโซนนี้ฮะกินตัดแล้วได้หนึ่งคองนะครับผมถ้ากินตัดเข้าไปนะครับก็จะได้หนึ่งคองนั่นเองครับ ก็ทางฝั่งของอินโดว่าไงครับเดี๋ยวต้องไปดูครับอ่าเดี๋ยวเราต้องมาดูครับว่าทางฝั่งของอินโดจะอ่าเดินในรูปทรงไหนครับทางฝั่งของอินโดนะครับเลือกที่จะขึ้นโคนครับแล้วอาจารย์หนูเทพลอยครับ สวยงามครับในช็อตนี้ครับเพราะว่าเม็ดขาดอยู่ครับ อ่านะครับ เนี่ยฮะโอ้โหนะครับยังไงครับถ้าในตำแหน่งนี้ เสียเม็ดไหมครับแบบนี้นะครับผมหรือว่าให้กินโคนเลยฮะ โอ้โหนะครับ เหลือม้ากินครับม้ากินก็เสียเม็ดอยู่ดีนะครับในตำแหน่งนี้ น่าจะเป็นเบี้ยกับเม็ดหรือเปล่าครับอ่าแล้วเป็นเบี้ยกับเม็ดครับ ก็สับเข้าไปแล้วครับอ่าแล้วขึ้นขุนมานะครับหลบมานะครับแปะโคนขึ้นมาเล่นครับก็สรุปหมากตอนนี้ครับอาจารย์หนูเทพแน่นอนว่ามีเม็ดตัวเบิ่มเลยครับผมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี อ่าสองเบี้ยริมครับแต่ว่าก็ไปโดนเบี้ยนี้สกัดไว้นะครับแล้วเดี๋ยวใช้โคนตั้งมาเนี่ยน่าจะน่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับตัวเบี้ยตัวนี้นั่นเองครับแล้วเรือมากดครับหลบลงไปเสร็จนะครับอาจารย์หนูเทพแทงแล้วฮะเอาแล้วครับตอนนี้นะครับอาจารย์หนูเทพน่าจะเคลียร์หมากนะครับผมก็เลยแทงในตำแหน่งนี้ครับ แล้วขึ้นโคนมาครับไม่กลัวแล้วฮะเพราะว่าลงตรงนี้ไม่ได้ครับอ่ายังอยู่ในหมวดของตากดอยู่นะฮะ อ่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยครับหลบแล้วอันนี้แทงได้นะฮะจะแทงหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องไปดูครับอ๋อแล้วอาจารย์หนูเทพรับด้วยโคนครับ เฉยๆครับในตำแหน่งนี้ฮะรับด้วยโคนไว้ครับแล้วตีลูกหนึ่งเทียนะครับผมยังไงนะฮะอาจารย์หนูเทพบอกปิดไว้เฉยๆครับไม่มีปัญหาครับโอ้โหนะฮะ ก็ ค่อนข้างเครียดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะเดินอะไรนะครับผมเนี่ยแล้วเอาม้ามาจับไว้ก่อนครับอาจารย์หนูเทพบอกต่อเรือทิ้งครับถ้างั้น ฝั่งอินโดบอกเอาเรือโอ้โหนะครับเร็วไปนิดนึงนะฮะ <laughs> เมาส์มันไวไปนิดนึงนะครับก็เนี่ยครับ มาต่อนะครับอาจารย์หนูเทพกินนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดอาจารย์หนูเทพลากมาต่ออีกนี่ก็คือน่าจะการันตีเสมอแล้วนะครับจริงๆทีมไทยเล่นแค่เสมอก็ได้นะครับแต่ว่า ช็อตนี้ก็ก็ก็ได้เปรียบอยู่นะฮะอ่านะครับผมในเชิงทั้งตัวหมากทั้งโครงสร้างนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าจะเล่นยังไงต่อนะครับเนี่ยครับแล้วก็ค่อยเกาะไปเรื่อยครับ เกาะเกาะไปเรื่อยครับในส่วนของอาจารย์หนูเทพนะครับผมในตำแหน่งแบบนี้ แล้วเนี่ยครับ อินโดบอกหลบแล้วกันนะครับผมยังไงดีฮะอาจารย์หนูเทพบอกเนี่ยอ่ะนะครับมันดึงขางเกงต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปพลาดเนี่ยแทงโคนเนี่ยม้าม้าออกปุ๊บเนี่ยเบี้ยขาดครับอ่า นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจครับแล้วเอาม้าขึ้นมาครับแทงเลยครับเห็นไหมฮะ โอ้โหนะครับพูดไม่ทันขาดคำครับอ่าเพราะว่าเบี้ยมันลอยครับโอ้โหนะต้องยืนนิ่งๆหรือเปล่าครับถ้าถ้าในตำแหน่งนี้อาจจะต้องไหลโคนเลยไหมนะครับเดี๋ยวต้องไปดูครับ โอ้แล้วหลบครับตัวนี้ขาดหรือเปล่าฮะ อ่าตัวนี้ขาดหรือเปล่าครับเอาไปครับเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วตัวสำคัญครับ จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าก็คือไปเสียแลกกับเม็ดมาแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ควรเสียตรงนี้เนาะนะครับผมพอไปเสียตรงนี้น่าเกมนี้น่าจะ อาจารย์เทพน่าจะบิดถึงชนะแล้วนะครับน่าจะไม่เล่นเสมอแล้วนะฮะ เอาแล้วแล้วกินกันครับใช้เม็ดกินลงมาครับ แล้วไหลโคนเข้ามาครับอาจารย์หนูเทพบอกไปข้างหลังแล้วครับเนี่ยครับกำลังเป็นจุดอ่อนเลยนะครับผมโอ้แล้วม้ากลับไปคุมครับอาจารย์หนูเทพโยกกลับมาครับเนี่ยฮะเอาจังหวะครับ ฝั่งนู้นเอาบ้างครับขึ้นมาเกาะโคนเหมือนกันครับแล้วเกาะเบี้ยด้วยฮะ โอ้โหนะครับแล้วดูช็อตนี้ฮะ เนี่ยครับคือเล่นด้วยความแบบชิวๆเลยฮะ คือจะได้เปรียบจะอะไรได้หมดครับมาต่อเรือได้เลยครับโอ้โหแล้วต่อเรือแต้มนี้ต้องบอกว่ายังมีเปอร์เซ็นต์เบียดอีกนะ อ่าคือเล่นแบบ confirm มากครับว่าจะไม่แพ้นะครับ confirm เสมอแบบ เสมอแบบพร้อมเบียดด้วยนะฮะอ๋อแล้วดูครับบังคับครับเนี่ยครับอินโดบอกโอ้โหนะฮะต้องกินครับ แล้วแน่นอนว่ารูปนี้เนี่ยยังไงก็เป็นรูปเสมอครับ อ่าเหมือนจะการันตีเหรียญแล้วครับถ้าในตำแหน่งนี้ฮะอ่าแล้วขึ้นเอ่อขึ้นขุนขึ้นมาครับอาจารย์สุเทพขึ้นมาครับ โอนมาครับตามมาฮะ กินครับโอ้โหอาจารย์สุเทพไม่สนแล้วฮะกินหมดครับเนี่ยครับโอ้โหแล้วดูรับหมดเลยนะครับแล้วละลายตัวนะครับเอาเสมอแน่นอนครับถ้าแบบนี้ นะครับอาจารย์สุเทพบอกเอาหมดครับไม่ได้สนใจเหมือนกันครับเสมอนี่ก็น่าจะได้เหรียญแล้วครับถ้าในตำแหน่งแบบนี้ครับต่อม้าต่ออะไรทิ้งหมดครับ เนี่ยแล้วเหลือรูปนี้ครับเอาจริงรูปนี้โดนเบียดนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ <laughs> รูปนี้โดนเบียดนะฮะดูครับแล้วอาจารย์หนูเทพเตรียมเบียดครับเนี่ยม้วนโคนขึ้นมาครับเอาแล้วครับ เม็ดหนึ่งตัวครับ เอาแล้วครับเม็ดหนึ่งตัวครับอ่านะฮะต้องไปดูครับรูปเบียดครับแบบนี้ อ่ะแทงโคนครับตั้งหน้าโคนใส่ขุนไปครับ หลบไปโคนตั้งครับในตำแหน่งนี้ฮะอ่านะครับคือโคนตัวนี้จะลงมาลำบากแล้วฮะจะลงจะลงแต้มนี้ลำบากแล้วเพราะว่าโคนมันตั้งขึ้นไปแล้วขุนเนี่ยมันจะฉลับได้แค่นี้แล้วเดี๋ยวขุนยัดเข้าไปมันน่าจะเริ่มเบียดแล้วครับถ้าในตำแหน่งนี้เนี่ยครับแล้วขุนยัดขึ้นมาครับ คือโคนตัวนี้ต้องสตาร์ฟไว้ครับไม่งั้นเนี่ยขุนขุนอาจารย์เทพเลื้อยเข้าไปก็คือแพ้การันตีได้เลยนะฮะ อ่าเนี่ยครับแล้วก็เลยต้องเป็นการเบี่ยงไปเรื่อยๆครับอาจารย์หนูเทพบอกอ่ะมานะครับผมเดี๋ยวใช้เม็ดนะฮะ อ่านะครับใช้เม็ดตัวเดียวไล่ครับอ่ะมาดูกันครับเนี่ยครับแล้วฉลับมาครับโอ้แล้วขุนอยู่ตัวเดียวครับยังไงครับเนี่ยแบบนี้ โอ้โหนะครับตอนนี้หลุดพวกแล้วครับโอ้โหแล้วม้วนไปนู่นครับอาจารย์หนูเทพตามไปเอาแล้วฮะ โอ้โหช็อตนี้ยังไงครับเนี่ยมีเสียบด้วยนะครับ โอ้โหนะครับแต่ว่าถ้าเสียบเข้าไปเนี่ยน่าจะมีการลอยโคนครับ ลอยโคนเข้ามาแต้มนี้ครับก็เป็นการขัดอับครับ ก็ถ้ากินเข้ามานี่ก็น่าจะ น่าจะมีเป็นเม็ดครับเป็นเม็ดไล่ครับอุยแต่ช็อตนี้น่าเสียบมากครับยังไงฮะ แต่ว่าถ้าเกิดช็อตนี้เนี่ยผมมองว่าใช้เม็ดนี่ก็น่าน่าจะสวยครับเพราะว่าถ้ากินเข้าไปแล้วค่อยเสียบทีหลังฮะ อ่านะครับผมก็น่าจะเป็นช็อตขัดชนะได้เหมือนกันครับเพราะว่ากินเข้าไปเสียบทีหลังแล้วดึงเม็ดกลับมานี่ไม่ทันครับ อ่าคือมาช่วยกันไม่ทันเลยฮะยังไงครับอ้าวเสียบครับแน่นอนว่าทางอินโดโยนครับโยนเสร็จเข้ารูปนี้ครับผมโอ้โหนะฮะ ก็เป็นในตำแหน่งรูปนี้ครับแน่นอนว่ามีเสมอก็ชนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูครับโยกครับ โยกครับ เอาแล้วครับยังไงฮะโยกครับอือหือนะฮะม้วนครับโอ้โหนะครับแล้วพอช็อตนี้นะครับอินโดบอกเป็นเสมอแล้วกันนะครับผมก็เรียบร้อยสิครับอ่านะครับเพราะว่าอาจารย์หนูเทพไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับตอนนี้คือ อ่าทางในทีมนะครับผมชนะไปอีกมือแล้วนะฮะก็แน่นอนว่าการันตีเหรียญครับ เลยทำให้อาจารย์หนูเทพก็จับมือนะครับเสมอกันไปในกระดานนี้และทีมชาติไทยนะครับได้มาหนึ่งเหรียญทองครับในจังหวะนี้เลยครับผมโอ้โหนะครับต้อง บอกเลยนะครับผมว่าทางอาจารย์หนูเทพครับค่อนข้างที่จะ confirm เหรียญจริงๆครับ นะครับผมในส่วนของเกมสายฟ้าครับ ก็ได้มาแล้วนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับของทีมชาติไทยเลยนะครับใน SEAGames สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของ เกมนะครับผมจากโต๊ะอื่นด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะได้เอามาให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะฮะในช่วง final นะครับผมก็น่าจะเป็นโต๊ะของอาจารย์บอลนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนครับว่าได้โต๊ะไหนนะครับผมก็ น่าจะเป็นของฝั่ง อาจารย์บอลนะครับผมที่ได้ ชนะมานะครับไม่ไม่อาจารย์ทินก็อาจารย์บอลนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะ นะครับผมก็ยังไงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลานะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านกันไปก่อนครับเป็นไงครับสำหรับแต่ละเกมนะครับผมที่ผ่านมานะฮะของเกมสายฟ้าสนุกไหมฮะถ้าสนุกคอมเมนต์กันมาหน่อยครับผมพิมพ์กันเข้ามานิดนึงนะครับผมถ้าใครชอบนะครับชอบโอ๊ตท่าอิฐนะครับให้มาพากย์เกมแบบนี้นะครับยังไงช่วยกดติดตามกันไว้นะครับผมแล้วก็ช่วยกดแชร์กันออกไปให้เยอะนิดนึงใครยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามกันไว้นิดนึงนะฮะจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับ ช่องโอ๊ตท่าอิฐกันสักนิดหนึ่งนะครับผมผมจะได้ทำคลิปออกมาแบบนี้เรื่อยๆตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ